โอเคครับเราอยู่กับสล็อตแตกง่ายเว็บ ambthai นะครับ วันนี้เรามาทุนที่ สามพัน และเราจะเล่นเบสเป็นที่ ยี่สิบสอง บาทนะครับผมหมุน ออโต้ไปเลย ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผม ไปครับผม กับทุนที่ สามพัน นะครับผม ยังไงครับผมมาหรือเปล่า ไปต่อครับผม โอ้โหทุน เหลืออยู่ สองพัน แล้วนะครับผม ยังไงดีครับผม ต้องมาแล้วครับผม ยังไงครับ นี่ มาจนได้ครับผม รีสปินไปครับ มาครับ นี่ ถ้ารีสปินได้ก็ ใจก็การหมุนก็เพิ่มขึ้นนะครับผมถือว่าดีนะครับผม ไปต่อครับ เหลืออีกสามช่องครับผม จะครบหรือเปล่า อีกสองครับผม ยังไง โอ้โหไม่เป็นไรครับผมถือว่าได้อยู่นะ แล้วรวมทั้งหมดก็สี่ร้อยครับผม สี่ร้อยห้าสิบ ไงจัดต่อครับผม หมุนไปครับผมหมุน กดไปทีละครั้งนะครับผม ไอ้มาอีกรอบ เฮ้ยทุกคน โอ้โหรอบนี้มีมีเป็นเพชรด้วยนะครับผม สองพัน ได้สองพันแล้วครับผมโอ้โห แค่นี้ก็ สุดแล้วครับผม รอบนี้จะเต็มช่องหรือเปล่าครับผม มาครับผม เหลืออีกสี่ช่องนะครับผม มาทุกคนอีกช่องเดียว ต้องมาละ แล้วเหลือหมุนอีกสักสามรอบครับผม มา ต้องมาแล้วครับผม นี่ เต็มช่องครับผม รอบนี้ มาที่ สองพันเจ็ด ก็ยังมีคูณอยู่ครับผม ได้มาที่คูณสิบครับผม เป็น สองพันเก้า นะครับผม รอบสองไม่ได้ ไม่เป็นไรครับผม ถือว่าได้ครับผม โอเคทุกคนเราพอไปเท่านี้นะครับผมกับ ทุนของเรานะครับผมได้กำไรมาที่ สองพัน กว่าบาทนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม